ทิมพิธาโพสต์ภาพสุดอบอุ่นคู่ลูกสาวน้องพิพิมบอกเลยซึ้งกินใจ ด้านชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์กระหน่ำ หลังจากเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมาได้มีการเปิดรัฐสภาเพื่อประชุมวาระโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 เป็นครั้งที่สองและได้มีการเสนอชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งมีผลว่าพิธาชวดตำแหน่งนายกอีกครั้ง อีกทั้งยังได้มีคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญให้พิธา หยุดปฏิบัติหน้าที่สมาชิกผู้แทนราษฎรชั่วคราวจากกรณีถือหุ้นสื่อไอทีวีจนกว่ามีคำวินิจฉัยใหม่ พิธาโพสต์ภาพสุดอบอุ่นคู่ลูกสาว ล่าสุดพิธาก็ได้ออกมาโพสต์ภาพหลังเกิดประเด็นดังกล่าว ซึ่งเป็นภาพที่เรียกได้ว่า เต็มไปด้วยมวลความรักและความอบอุ่นริมทะเลพร้อมจูงมือลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องพิพิม เดินริมชายหาดไปด้วย โดยพิธาได้ระบุข้อความไว้ว่า forward together ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่า เดินหน้าไปด้วยกัน ชาวเน็ตแห่ส่งกำลังใจรัวๆ งานนี้ด้านชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์กันกระหน่ำ IG เหยียบ 13,000 คอมเมนต์แล้ว รวมไปถึงแห่เข้ามากดไลค์เหยียบ 570,000 บอกเลยว่ากระหน่ำสุดๆ อาทิคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ที่มาจากคะแนนเสียงของประชาชนประชาธิปไตยอย่างแท้จริงค่ะ พักๆนะครับ แล้วค่อยมาสู้ใหม่ เป็นกำลังใจให้นะคะ ถึงจะไม่ชนะในสภาแต่คุณพิธาชนะใจคนไทยทั้ง 14 ล้านเสียงไปแล้วข้าจะ support ตลอดไปค่ะ เราได้นายกตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมาแล้วค่ะ เพราะประชาชนได้เลือกแล้วคุณพิธาคือนายกของประชาชน คุณคือนายกคนที่ 30 ของประชาชนครับ